แม่ยุงมาแล้ว
เมื่อยุงบุกบ้านเราต้องจัดการอย่างรวดเร็ว มาค่ะ มาปกป้องครอบครัวด้วยไบกอน ทราบอยู่แล้วใช่ไหมว่าครอบครัวและคนที่คุณรักมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคไข้เลือดออกได้ หากได้รับเชื้อจากยุงลาย แอร์จะมาแนะนำวิธีกำจัดยุงง่ายๆ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคไข้เลือดออกค่ะ กำจัดพื้นที่ที่มีน้ำขัง ใช้ผลิตภัณฑ์ไล่ยุงชนิดไฟฟ้า ชนิดฉีดพ่นค่ะ ใช้ยาจุดกันยุง ครอบครัวแอร์มีไบกอนของจำเป็นประจำบ้านเสมอๆ ไบกอนสเปรย์หัวฉีดคู่ หัวฉีดใหม่กำจัดยุงได้เร็ว สเปรย์พ่นออกมาได้อย่างรวดเร็ว ครอบคลุมพื้นที่ได้ในวงกว้าง มีประสิทธิภาพมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์หัวฉีดเดี่ยว
และมีกลิ่นลาเวนเดอร์ที่แอร์ชอบด้วย
แม่ที่ห่วงใยปกป้องคุณและครอบครัวให้ห่างไกลจากยุงลายด้วยไบกอนค่ะ